สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน BoomTharis ยูทูบเบอร์มาดเท่พาคนดูไปชมไลฟ์สไตล์สุดหรูหราที่ชวนให้กดติดตาม บูมหรือธริศรธรณวิกรัยเจ้าของช่อง YouTube ที่มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งล้านหนึ่งหมื่น คน อย่างช่อง BoomTharis ที่นำเสนอไลฟ์สไตล์ที่หรูหราแบบที่ไม่ใช่ใครทุกๆคนจะสัมผัสได้ไม่ว่าจะเป็นการไปทานอาหารร้านแพงๆ การรีวิวคอนโด บ้าน หรืออสังหาริมทรัพย์ที่มีมูลค่าสูงๆเป็นต้น ดังนั้นหากใครมีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์หรือการกิน การใช้ชีวิตแบบหรูหรานั้น แนะนำให้ติดตามช่องนี้เลยครับ และนอกจากจะได้เห็นความหรูหราฟู่ฟ้าของไลฟ์สไตล์แบบไฮโซแล้ว หนุ่ม BoomTharis คนนี้ยังมีความรู้ในเรื่องต่างๆสอดแทรกเข้ามาในคลิปวิดีโอของเขาอยู่เสมอๆอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นตอนที่รีวิวพวกอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ที่มีความรู้สอดแทรกตลอด ว่ารูปแบบการสร้างแบบนี้เรียกว่าอะไร ใครเป็นคนดีไซน์ ดียังไง ทำไมถึงราคาสูงเป็นต้น หรือเมื่อยามรีวิวอาหารก็จะมีการสอดแทรกความรู้ในเรื่องของการทำอาหารต่างๆ วัตถุดิบการบริการใดๆเอ่ยว่าทำไมของพวกนี้ถึงมีมูลค่าสูงเป็นต้น ซึ่งแน่นอนครับว่าทุกอย่างมีที่มาและที่ไป ไม่ได้เป็นการมาโอ้อวดแต่อย่างใด แต่เจ้าของช่องหรือ BoomTharis นั้นเขาก็รู้ลึกรู้จริง และอยากจะออกมาแชร์ให้ทุกคนได้เห็นกันนั่นเองครับ ยกตัวอย่างคลิปยอดวิวสูงๆของ BoomTharis นี้ก็จะมีตั้งแต่พานักแข่งกินไปถล่มร้านบุฟเฟ่เนื้อ เอ ห้า หัวละ สี่พัน บาท บ้านหรู หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านสุดไพรเวท เน้นธรรมชาติมีแค่ สิบเอ็ด หลัง ซูชิหัวละ หมื่นสองพัน อยากรู้เป็นยังไงต้องไปโดน พาชมห้อง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านของตึกมหานคร หลังละ สองร้อยสี่สิบ ล้าน หมู่บ้านจัดสรรที่แพงที่สุดของแสนสิริ เจ๊ไผ่อาหารตามสั่งมิชลินสตาร์ที่ต้องจองล่วงหน้า สาม เดือน ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าแต่ละคลิปนั้นน่าสนใจมากๆ เพราะชีวิตจริงแล้วคงไม่ใช่ทุกคนที่จะได้เข้าไปดูคอนโดหรือบ้านที่มีราคาหลักเป็นร้อยร้อยล้าน หรือทานอาหารมื้อละหลายๆหมื่นจริงไหมครับ
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก e News ยี่สิบสี่ ที วี ขอบคุณครับ